ตอนนี้เราก็มาแอบดูแมวนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาดูแมวมันกำลังทะเลาะกันค่ะทุกคน ดูสิจ้องหน้ากันใหญ่เลย แมวข้างบ้านนะคะ ของบ้านข้างๆเรา บ้านนี้เขาเลี้ยงแมวเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็ โหดูขู่กันใหญ่เลย เขาเขาดูแลแมวเขาดีมากเลยนะ มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย แล้วแมวมันก็จะเข้ามานี่แหละ มาอึมาถ่ายในสวนผักมะลินนี่แหละ ดูนะ ดูนะ ขู่กัน นั่งดูหน่อย ดูซิจะทำยังไงกันต่อ คือไม่มีใครยอมใครเลยเหรอ โอ้โห ขู่กันหรือว่ามันขู่เรา <laughs> เราไม่เคยเลี้ยงแมวเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง ดูตัวสี สีอ่า ฝั่งซ้ายมือค่ะ จ้องตาเขม็งเลยนะ จ้องอ่ะกำลังจะหมอบลงแล้วค่ะ หมอบลงแล้ว ละสายตาไปทางอื่นแล้ว กำลังยอมแล้ว อ้าวหันไปทางนั้นทั้งสองตัวแล้วค่ะ อ้าว ตัวไหนขยับก่อน อีกตัวหนึ่งคูค่ะ ดูนะ ดูนะ ตอนนี้ตกใจเรา <laughs> กำลังจะหนีทั้งคู่แล้วค่ะ อ่าเริ่มละ ขยับขาช้าๆอ่าไปแล้ว ไปแล้ว เดินช้าๆ ช้าๆ เราก็ช้าตาม แอบดูแมวนะคะคลิปนี้ ขำๆค่ะ ดูดูดู ค่อยๆก้าวขา <laughs> ขำแมวหรือขำคนหรือขำตัวเราเองดีก็ไม่รู้ อ่ะสรุปว่า ไปทางใครทางมัน <laughs> นนไปแล้ว ตัวใหญ่เลยนะ ไปแล้วค่ะ แยกวง <laughs> ทางใครทางมัน อันนี้ไปซ้าย อันนั้นไปขวา อันนั้นเข้าป่าไปแล้ว อ้าว ยอมแพ้ ตัวนั้นยอมแพ้ ไปแล้วค่ะ หายแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ก็เป็นคลิปขำๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เวลาในตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆค่ะ อากาศกำลังดีค่ะทุกคนแดดไม่ออกแล้วก็ฝนไม่ฝนหยุดตกแล้วค่ะ ก็พอดีแม่ลินกำลังจะ ลงไปในสวนผักนะคะ ทุกคนจะไปเก็บเอาซุกินี่ค่ะ ไปผัดใส่ไข่สำหรับคืนนี้ มื้อเย็นของสองคนพ่อลูก ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับคลิปเก็บซุกินี่ในสวนผักค่ะ สวัสดีค่ะ